สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็วันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 เนาะ นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะครับ ลาวพัฒนา นะครับวันนี้วันศุกร์ มีลาวพัฒนานะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับแนวทางอาจารย์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครเข้ามาติดตามรับชมนะฮะอยู่ในขณะนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะฮะ ใครมีกลุ่มก็แชร์ลงกลุ่มนะครับใครมี Facebook ก็แชร์ลง Facebook ตนเองนะครับ ส่วนใครจะ เข้ากลุ่ม VIP ไปรับแนวทางนะครับก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ วิดีโอนี้นะครับอาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเลยอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับก็เลย ปักลิงก์ปักหมุดไว้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับตรงคำบรรยายนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใต้คลิปแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินนะครับว่ามาจาก ไลฟ์สดอาจารย์หมีพาเฮงขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางนะครับวันนี้ อาจารย์ก็ เอาวัตถุมงคลนะครับ มาให้บูชาอีกเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะ ไปดูแนวทางลาวพัฒนากันเนาะนะครับอันนี้คือ จี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเนื้อทองนะครับกรอบทองไมคอนนะครับเลื่อมทองไมคอนนะครับ สวยๆนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใครสนใจก็สั่งบูชานะครับไปเสริมโชคลาภวาสนานะครับใครซื้อหวยไม่เคยโดนซื้อหวยไม่เคยถูกนะครับ ก็ น่าจะมีติดเนื้อติดตัวไว้นะครับติดใส่กระปุ้งกระเป๋าไว้นะครับ ซื้อกิ๊บมาใส่หรือจะใส่กับสร้อยคอทองคำก็สวยนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองนะครับ ก็เลื่อมทองกรอบ เป็นทองไมคอนนะฮะ ชุดนี้นะครับอาจารย์ก็เปิดให้บูชานะครับอยู่ที่259 บาทนะครับแถมธูป1แท่งแล้วก็แถม ผ้ายัน กันภัยท้าวเวสสุวรรณให้นะครับ ชุดนี้อยู่ที่259 บาทนะครับ วันนี้จัดโปรก็แล้วกันเอาไปครับธูป2แท่งครับ ธูป2แท่งนะครับชุดนี้259 บาทจัดส่งฟรี นะครับจัดส่งฟรีนะครับ หรือใครจะเอาเนื้อนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับทุกคนอาจารย์ได้มา จะหมดแล้วนะครับ นะฮะจะหมดแล้วนะครับเหลือไม่เยอะเหลืออยู่ประมาณ 5-6 ชุดได้นะครับ ก็ FC คนไหนนะครับที่สั่งบูชากับอาจารย์ไปเดี๋ยวอาจารย์ก็ จะจัดส่งในรอบวันนี้นะครับรอบวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะจัดส่งให้นะครับ ส่วน FC ท่านไหนที่ บูชามาก่อนหน้านี้ของก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนก็ไลน์มาบอกอาจารย์ว่าได้รับของแล้วค่ะนะฮะอ้าวก็ขอให้ปังขอให้เฮงนะครับอันนี้คือด้านหลังนะฮะ สวยเหมือนกันนะครับ นะฮะ สนใจก็บูชานะครับ ถ้าใครจะ เปิดใจบูชาเป็นคู่นะครับคู่นี้อาจารย์เปิดอยู่ที่499 บาทนะครับ499 บาทนะครับแถมธูป3แท่ง แล้วก็ผ้ายัน1ผืน นะครับ จัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ499 บาทนะครับหรือใครสนใจจะเอาเฉพาะเนื้อนี้ หรือจะเอาเฉพาะ เนื้อทองก็ได้นะครับเป็นชุดนะฮะ จะเอาเป็นคู่ก็แล้วแต่นะครับเลือกได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นชุดเป็นเดี่ยวก็259 บาทจัดส่งฟรีเป็นคู่ก็499 บาทจัดส่งฟรีนะครับใครสนใจที่จะบูชานะครับไปเสริมโชคลาภวาสนานะครับเสริมบารมีนะครับการค้าการขายดีนะฮะ จี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เด่นในเรื่อง โชคลาภวาสนานะครับไปไหนมาไหนก็ติดเนื้อติดตัวไว้ก็ดีนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มาดูชุดนี้นะครับชุดนี้เป็น ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ชุดนี้อาจารย์เปิดอยู่ที่399 บาทนะครับ399 บาทได้อะไรครับอาจารย์ก็มีชุดนี้นะครับ แถมธนบัตรขวัญถุงแล้วก็ผ้ายัน1ผืนนะครับ ผ้ายัน นะครับผ้ายัน1ผืนแล้วก็แถมธูปนะครับธูป10แท่งนะครับ นะฮะ ธูปคำชะโนดนะครับ10แท่ง10งวดด้วยกันนะครับชุดนี้399 บาทครับจัดส่งฟรีเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นตะกรุดนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ ตะกรุดปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับอ่ะ สวยๆนะครับเอากิ๊บใส่แล้วก็เหน็บใส่ถุงเสื้อนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะ ก็ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ นะฮะ จะได้เฮงจะได้ปังนะครับ สวยๆนะครับก็กรอบทองไมคอนเหมือนกันนะฮะชุดนี้อยู่ที่399 บาทจัดส่งฟรีนะครับอ่ะใครสนใจนะครับก็ ID Line มานะครับก็ คือ ID Line นี้นะครับ จะหมดแล้วนะครับชุดปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเหลืออยู่5ชุด นะครับเหลืออยู่5ชุดเท่านั้นนะฮะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ อ่ะสวยๆนะครับสนใจก็นี่ละ ตามนี้นะครับ ID Line นะฮะ ID Line มาเลยนะครับ 20031352 นะครับได้เข้ากลุ่มฟรีด้วยนะครับใครที่สั่งบูชากับอาจารย์อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มฟรีนะครับไปรับแนวทาง แบบฟรีๆในกลุ่ม VIP นะครับ ได้ทั้งวัตถุมงคลแล้วก็ได้เข้ากลุ่ม VIP ฟรีด้วยนะครับอ่ะสนใจก็ สั่งบูชา ID Line 20031352 นะครับอ่ะโอเค มาดูแนวทางลาวพัฒนากันเลยนะครับทีนี้ ใครสนใจก็ตามนี้นะครับใครจะเข้ากลุ่ม VIP ก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมิน ว่ามาจากไลฟ์สดอาจารย์หมีพาเฮงขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับ หรือใครจะบูชา วัตถุมงคลก็ได้เข้ากลุ่มฟรีเหมือนกันนะครับอ่ะ แนวทางวันนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับเอาใครชอบแคปหน้าจอนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ฟัน 3รอง0นะครับวิ่งลูด0วิ่งลูด3วิ่ง ขออภัยครับโอ้โห วิ่งลูด3วิ่งลูด0วิ่งรูด3วิ่งรูด0นะครับ3ตัว2ตัวก็30 31 39 20 40 90นะครับ29 41 19นี่คือตัวกันนะครับ กัน29กัน41กัน19นะครับ3ตัว0 3 9 1 4 0อ่ะ ชอบไหมทุกคน ใครชอบก็แคปหน้าจอ capture นะครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเพียงแค่ การคาดเดานะครับ สูตรคำนวณศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขนะครับจะถูกหรือผิดก็ ให้พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับใครชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ งวดนี้เป็นงวดแก้มือนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าแต่รูดสีเนาะทุกคนนะครับ เข้าแต่รูด4นะครับใครรูด4ก็ได้นะครับส่วนตัวเจาะหลุดนะครับงวดที่ผ่านมา งวดนี้อาจารย์ขอแก้มือขอแก้ตัวครับ นะฮะ ลาวพัฒนาขอแก้ตัวครับวันนี้ อ่ะใครสนใจ ก็ สั่งบูชาได้นะครับ ได้แนวทางตัวเลข ไปด้วยนะฮะเอา ใครสนใจตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อ ออกคล้ายๆเนื้อนวะนะครับเนี่ยสวยนะฮะ สวยนะครับทุกคน นะครับอันนี้ด้านหลังนี้ด้านหน้านะฮะ สั่งบูชากันเข้ามานะครับ259 บาทจัดส่งฟรี อันนี้เป็นเนื้อ ทองนะครับกรอบทองไมคอนนะฮะ เห็นไหมทุกคนใส่กับสร้อยคอทองคำสวยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเสริมโชค เสริมลาภบารมีนะครับการค้าการขายดีนะครับ ใครที่ ซื้อหวยยังไงก็ไม่โดนนะครับเห็นอาจารย์ท่านโน้นเห็นอาจารย์ท่านนี้ ให้แนวทางถูกพอเราไปตาม เลขหลุดซะงั้นนะครับไม่ถูก อาจารย์ก็แนะนำเลยนะครับ สั่ง เช่านะครับ บูชานะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณไปนะครับจะได้เสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีนะครับจะได้ถูกหวยกับอาจารย์ไปด้วยกันนะครับ หุ้นเช้าเมื่อวานก็สุดๆครับ อาจารย์พูดไม่ออกเลยนะครับแตก3ตัวด้วยนะครับ หุ้นเช้าเมื่อวานกับหุ้นบ่ายนะฮะ เด้งบนล่างทั้ง VIP ทั้งหุ้นปกตินะครับใครที่อยู่ในกลุ่มนั้น จะรู้ดีนะครับว่าแนวทางหุ้นของอาจารย์เป็นแบบไหนนะฮะ เข้าจริงหรือไม่นะครับ ต้องไปอยู่ในกลุ่ม VIP ถึงจะรู้นะครับ ปังกันทุกๆคนเลยนะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP ถ้าตามแนวทางหุ้นนะฮะ อ่ะโอเคเนาะคงแคปกันหมดทุกคนแล้วนะครับ ก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกท่านและครอบครัว นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนานะครับไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองนะครับเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะครับสนใจจะสั่งเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับท้าวเวสสุวรรณหรือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ ID Line มานะครับ ID Line 20031352นะครับ หรือใครจะเข้ากลุ่มอ่ะ แค่บูชาก็ได้เข้ากลุ่มเหมือนกันนะครับ เปิดใจบูชาวัตถุมงคลกับอาจารย์ดูนะครับอาจารย์ก็จะดึง เข้ากลุ่ม VIP ไปรับแนวทางเหมือนกันนะครับ ส่วนใคร อยากจะเข้าไปรับแนวทางแต่ไม่บูชา วัตถุมงคลกับอาจารย์ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินว่า ขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ อาจารย์ปักหมุดลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างนะครับโอเคเนาะ ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกคนนะครับวันนี้ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ